คนละอันเลยไม่ต้องทำงานแล้วนอนอย่างเดียว
ช่างใหญ่มาแล้ว
ช่างใหญ่มาแล้ว
<laughs> นี่เป็นปูนใหม่หมดนะ
สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับของยายน้อยพลัดถิ่น เป็นช่องทำกินเองง่ายๆสไตล์ยายน้อย
ถ้ามันอย่างหนาจริงแกไม่โทรหาผมหรอก
อืม
ถ้าแกไม่อย่างหนาจริงอ่ะ
ใช่ อืม แบงค์ไหวอ่ะ
เลยจ้า
ผมจับอยู่
เนาะ
แซ่บ เอ้ยหน่อยอยู่พระประแดงให้จ้ะ
อยู่ที่นี้ก็ดีนะแม่
ไปลองกินเขา
เนาะฟังเนาะอยู่ที่นี้ก็ดีเหมือนกัน
มีลาบมีลาบ
ไม่วุ่นวาย
มันไม่ก้อย
นอก
ต้มขมล่ะตำบักหุ่งตัวลาบ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ครับแซ่บพี่น้อง
ๆมือ
อาทิตย์มันสั่งตำถาดอย่างใหญ่เลย
ที่ไหนที่ไหน
นี่แหละ
เท่าไหร่ตำถาดพี่น้องเบิ่งแหน่ตับ
120
นี่ผู้ใดถือกล้องให้พี่น้องเอ้ยถ่าย แล้วก็ของกินกันเนาะ แซ่บ พระประแดงซอย
วันนั้นแบบนี้วันนั้นเนาะ วันนั้น
สุขสวัสดิ์
ไม่ใช่แบบนี้เนาะวันนั้นนะ
84 84จ้ะ
เราเรื่อง
เนาะ
แซ่บ มากครับพ่อใหญ่ สวย
จ้าจ้า
แซ่บแซ่บพี่น้อง เที่ยงพอดี พาลูกมาส่งลูกเฮ็ดงานแถวนี้มาแต่บ้านนะแล้วก็ มาเบิ่งห้องนำเนาะจ้ะเนาะ
ทานเนาะ
เอามาอีกสองก็ได้
สองหมด
บอกแล้วนำ
เอาตอนด้วย
น้องมา กระเทียมลูกโดด น้องเบิ้งคำยังไง
เนี่ยตับไหมเนี่ย
เลยจ้ะ ต้มกระแซ่บเลยพี่น้อง ต้มขมๆ
ตำถาดส้มตำเป็น ส้มตำหรือตำปูปลาร้าเป็นครับ เอากี่เม็ดครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้นะคะ
อีก4 เม็ดเอาธรรมดาหรือเปรี้ยวหวานจ้ะ ครับ
มารับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายน้อยพลัดถิ่นนำเลยจ้า
ต้อยไม่ค่อยอีกอ่ะ ครับ
เสียงรถพี่น้อง
เม็ดนี่กดไง
เฮากินแล้วเฮาจะไปเบิ่งห้องต่อนะพี่น้องเนาะ